สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมากินปีโป้กับขนมค่ะ นี่ก็จะมาแก้นะ โอ้ย น่าทานมากเลยค่ะว้า เรามาลองชิมกันค่ะ ว้าวน่าทานมากเลยค่ะ เรามาลองชิมกันค่ะเริ่มจากปีโป้ จากปีโป้ก่อนนะคะ ค่ะกินค่ะกินค่ะ ส้ม ชัดไหมเอ่ยหรือว่าแสงเบา ชัดไหมเอ่ย มากินกันค่ะ ดูพี่จ้ะ
แกะให้น้องด้วยลูกแกะให้น้องด้วย
เอาแกะให้น้องก่อน
อ่ะหนูชื่ออะไรลูก
ชื่อ
น้องอะไร น้อง
น้
น้องอะไรลูกซูชิ ซูชิเหรอ ใช่ไหมใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ใช่หนูจะกินอะไรหนูกินอะไรลูก กินนมเหรออู้ทำไมได้นมหลายแท
เอาโปไหม้ ไม่เอาโป กินค่ะ
แกะให้น้องอันใหม่สิลูกแกะอันใหม่ให้น้องไหนเอาสีไหนสีแดงก็ได้เอาสีแดง นี่เอาปิโป้น่ะนะสีแดง
น้องไม่เอาค่ะ น้องไม่เอาค่ะ
เอาไหมปิโป้เอาไหมลูกหนู <laughs> สงสัยจะอิ่มนมแล้วล่ะ กินนมไปแล้วเนาะ
โอ้ยออก
อร่อยไหมน้องนุ่นอร่อยไหม
อร่อยค่ะ เอาขยะลงนี้ก่อน ต่อไปก็ ค่ะ ว้าวแกะยากมากเลย กินค่ะ
ถามน้องที่อร่อยไหม
อร่อยไหมคะ
อร่อยไหมลูก ไม่บอก อร่อยไหมอร่อยไหมอร่อยไหม หนูกินอะไรหนูกินอะไรลูก นมโอ้
สีเขียวรสชาติจะเหมือนยามากค่ะ จริงๆค่ะ ขมๆค่ะ ขมมาก
อุ้ย กินดีๆลูก กินดีๆกิน
เอาน้ำไปขวดน้ำไปเอาน้ำกินไป สีแดงหนูเอาไหมหนูกินไหม ไม่กิน หมดแล้วลูกอันนั้นหมดแล้ว หนูเอาอันใหม่เอาอันใหม่ เดี๋ยวให้พี่นุ่นแกะให้ใหม่เร็วๆนุ่นแกะให้น้องหน่อยลูก สีแดงอะลูกสีแดงเออสีแดงให้น้องหน่อย หนูกินดีๆหน่อยลูกกินดีๆหน่อยมันจะคาคอแล้วน่ะมันเป็นอะไรไหนดูดิ อร่อยไหม อร่อยไหม ไหนลองเทออกมาดูสิลูก
เดี๋ยวเขาจะ อัน ลองเอาขวดแบบนี้มาเทให้เพื่อนๆดูที่ลูกแบบไหนเนี่ยเออเป็นแบบไหน
ค่ะ มันจะเป็น
มันคืออะไรดูสิไม่ต้องเทใส่นี่ลูกหนูจะเทใส่มือเออเอามาใส่มือ ไหนดูดิ
เนี่ยค่ะประมาณนี้ค่ะ
อ๋อมันเป็นเหมือนอะไรนะ
มีลูกอมค่ะ
เหมือน ไหนไหนดูดิกล้องไม่เห็นเลยลูก เหมือนอันวิตามินซีอะไรนี่แหละประมาณนี้เออ
ค่ะก็มีวิตามินซีค่ะ
สี ส้ม ลองชิมดูสิอร่อยไหมชิมดูสิอร่อยไหมลูก
ไม่
ไหนมาให้ไหนลองมาให้แม่ชิมดิมันอร่อยไหม
อร่อยค่ะ อร่อยอยู่ค่ะ
แย่งขนมเด็กกินอันหนูจะเทออกมาหลายตอนนั้นตายแล้วลูก เอามาให้แม่จ๋าชิมดูอุ้ยแซ่บปะ ไหนมาให้แม่จ๋ากินดู
ที่ไว้ขอเนี่ย
พอแล้วลูกพอแล้วพอแล้ว เออเออเก่งจังเลยเก่งจังเลย
รสชาติมันก็จะเปรี้ยวๆค่ะ
อร่อยอยู่เนาะ
ค่ะ เหมือน วิตามินซีอ่ะ กินสีอะไรต่อคะเริ่มมาเลย สีส้ม
เห็นไหมแม่มือถือกล้องน่ะไม่ไปแกะยังไงอ่ะ เดี๋ยวนะจับไว้ลูกแม่จะดึงให้เออจับไว้ อ้าวมือเปื้อนอย่าพึ่งสิลูกโอ้ใจเย็นใจเย็นอ่ะนุ่นดึงเอาลูกหนูเอาดึงเอา
ค่ะมาที่กับ
อ่ะ
กินค่ะ
ไหน
ส้มหน่อยไหม
กินให้ดูหน่อยดิ
อะไร ที่อ่ะ
อร่อยไหม
อร่อยค่ะ รสชาติเป็นน้ำส้มค่ะ
<laughs> แล้วหนูอร่อยไหมลูก
เลย
หนูเอานั้นอย่างเดียวเลยเหรอนะอะไร baby อะไร Baby Smile เนาะ Baby Smile อันนี้นะคะก็จะเป็นนี่สีนี้ นี่
ไหนเนี่ย
หยุด <laughs> โอ้แม่ก็เอามาให้เพื่อนๆดูไงลูก
เอาสีอะไรต่อคะ
เพื่อนๆก็อยากกินด้วยเนาะเพื่อนๆก็อยากกินด้วยเนาะ
เอาสีอะไรต่อคะ สีอะไร ฮะอะไรนะสีอะไร
Baby Smile
สี นี่ค่ะใส่คอ มันอุยุอันยะ
ภาษาอะไรเนี่ย
อุยุอายะแปลว่า
มันแกะไม่หมดเนาะมันก็เป็นอย่างนั้นแหละเนาะ
มันลกค่ะอายุอายะคือลก เข้าใจไหมคะ ขม อ่ะ ไม่อร่อย แหละ อะไรนะ สีส้ม อือบ่อย
พอแล้วหนูจะกินมากลูกอมเนี่ยมันหวานมากเลย มันเป็นอะไรนะ มันเป็นเสลด ลูกอมพอแล้วลูก
อร่อยมากเลยค่ะ
บอกเพื่อนๆได้ยัง กินกินกินให้มันเสร็จกินให้มันเสร็จ พอแล้วจะกินข้าว
บ๊ายบายค่ะ อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe ด้วยนะคะ กดกระดิ่งด้วยค่ะ บ๊ายบายค่ะ อย่าลืม ไปซื้อ มา กินให้พี่ดูด้วยนะคะ นี่ปีโป้ใครรู้จักปีโป้บ้างเอ่ยอยากได้ กดไลค์ด้วยนะคะ กดกระดิ่งด้วยนะคะกิ้ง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 บ๊ายบายค่ะ รักนะคะ